ครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนผู้ปกครองเลยแล้วกัน
ว่านี้มาที่หมายเลขสี่ลงมาได้
หัวใจเราอะครับ
ตัดกลับมาลูกนี้แม่มาที่มงคลครับแย่งบอลมาได้
นั่งอยู่ตรงนี้ เขาจะเป็นยังไงก็คือหัวใจเรา
จ่ายเข้าไปข้างในเพื่อนเปิดมาไม่ทันเอาครับลงเร็วกับของขอนแก่น
หัวใจจะพองโตเมื่อไหร่
จังหวะนี้ยิงมา หลุดยาวครับ
เนี่ยฮะ เส้นเลือดนะครับ เส้นเลือดจะเป็นตัวสูบฉีดให้หัวใจเนี่ยพองโต
โรงเรียนบางขุนดาวนี่ในรอบรองชนะเลิศนี่โชว์ฟอร์มได้ดีครับผู้รักษาประตูของมงคลครับ
พวกคุณจะเป็นอะไรก็ตาม
แม่เซฟหลายลูกครับจนพาทีมนี่
พวกคุณคือความสำคัญของผู้ปกครองครับ พวกคุณจะไปที่ไหนเราก็จะตามเชียร์เราจะตามให้กำลังใจ
มาถึงในรอบชิง ส่วนทางด้านของขอนแก่นวิทยายนนะครับก็เอาชนะจุดโทษครับด้านโรงเรียนบ้านไผ่มาครับหลังจากที่เสมอกันในเกมสองประตูต่อสอง
พวกคุณแพ้กี่ครั้งชนะกี่ครั้งเราก็ตามให้กำลังใจ มันคือผลงานมันคือ
มาที่ตัดกลับมาครับแม่
เกมที่อาจารย์เขาบอก
ไม่ถึงเพื่อน
ขออนุญาตความสามัคคีรอบหนึ่งครับผม
นี่ครับผู้สอนครับท่านอาจารย์สุเกียรติครับ
เอาเด็กไปไหมครับ
ขอนแก่นวิทยายน
กว้างเลยครับกว้างเลยครับ
ในคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับแม่ก็เป็นการชิงชนะเลิศนะครับในรุ่นประชาชนครับถือว่าเป็นคู่กันเลยทีเดียวทางด้านของโรงเรียนเกษตรครับพบกับทางด้านของบีพีทีมงานบางแก้ว ใกล้ๆครับบอสลงมา มาที่ของพัน ของพันจ่ายกลับมาไม่ถึงเพื่อนตัดมาที่พานุวัฒน์พานุวัฒน์แม่จังหวะนี้เข้าไปแล้วยิงลูกนี้ ยังเซฟไม่ได้ครับทางด้านของโรงเรียนบางขุนดาวแม่จะเห็นผู้เสียประตู
ข้าวก่อนลูกไปกินข้าวก่อน
ลูกนี้ครับที่จะเซฟไม่ได้ครับแม่
แล้วครับวันจันทร์ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เป็นตีจังหวะนี้ตัดมาได้มงคลออกมาด้านซ้าย บอลอยู่กลางเส้นครับแม่สกัดออกไปได้พานุวัฒน์